แฟนคลับแห่แซวมินนี่แบมแบม คนไทยแท้ 100%หลังกินส้มตำแบบนี้ ไอดอลเกาหลีสัญชาติไทย แบมแบมมินนี่ พาเมาเรื่องมิตรภาพ โชว์ฝีมือทำส้มตำ แต่แฟนคลับดันโฟกัสแบบนี้ พากันแห่แซวคนไทยแท้ 100% เรียกว่ามิตรภาพเหนียวแน่นสำหรับแท็กกุ๊กไลน์ของเหล่าไอดอลเกาหลีสัญชาติไทย นานๆจะมีเวลาเสิร์ฟโมเมนต์น่ารักน่ารักให้แฟนคลับได้เห็นกัน ล่าสุดแบมแบมกันพี่มุกหรือแบมแบม GOT7 ก็เอ่ยปากชวนเพื่อนซี้มินนี่นิชา หรือมินนี่จีไอดอลมาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษ ปิดท้ายซีซั่น1ของรายการบ้านแบม แบมจิบ พร้อมรำลึกความหลังมิตรภาพที่ยาวนาน แถมหนุ่มแบมแบมยังโชว์ฝีมือทำส้มตำที่ไม่ได้ลิ้มรสมานาน ซึ่งมินนี่บอกเลยว่าอร่อยมาก แต่งานนี้แฟนๆต่างโฟกัสกับสิ่งที่ทั้งคู่ทำตอนกินส้มตำจนแห่แซวกันสนั่นเลยทีเดียว โซเชียลแซวหลังมินนี่แบมแบมนั่งพื้นกินส้มตำ หลังเทปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป โลกออนไลน์ก็แห่แชร์และคอมเมนต์แซวจนกลายเป็นไวรัลทันที หลังได้เห็นมินนี่แบมแบมสองไอดอลเกาหลีสัญชาติไทย ที่โด่งดังไกลระดับโลกร่วมพูดคุยพร้อมกับนั่งพื้นกินอาหารไทย ซึ่งแบมแบมได้ถามมินนี่ว่า บ้านเธอก็มีโซฟาใช่ไหม แต่ทำไมนั่งพื้น งั้นซื้อโซฟามาทำไม ด้านมินนี่บอกว่า นั่งพื้นสบายกว่าโซฟาเอาไว้นั่งดูทีวี งานนี้ชาวเน็ตต่างแซวกันว่าคนไทยมีโซฟาแต่ไม่นั่ง นั่งพื้นถนัดกว่าเยอะ นอกจากนี้สาวมินนี่ยังคุยเล่นกับแบมแบมว่า เรามาเปิดร้านอาหารไทยกันไหม ด้านแบมแบมเองทำท่าเห็นด้วย เพราะว่าอาหารไทยในเกาหลีนั้นมีราคาแพง เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์สุดอบอุ่นที่ทำให้แฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารัก และมิตรภาพที่ดีของทั้งคู่อย่างล้นหลามเลยทีเดียว